ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ พามาชมบรรยากาศนะครับ ตึกหนึ่งชั้นห้านะครับ ไปชมกันเลยครับ เรามาถึงชั้นห้าแล้วนะครับนี่ ดูบรรยากาศ ตึกหนึ่งจะติดถนน เคหะร่มเกล้าเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ฝั่งตรงนั้นก็บิ๊กซีนะครับตรงนั้น ตึกหนึ่งจะเดินทางสะดวกนะครับ บิ๊กซีตรงนั้นนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตลาดเกรียงไกรนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ พามาชมบรรยากาศนะครับ บน ตึกสองนะครับ ชั้นห้านะครับ นะครับ เมื่อคือมาถึงชั้นห้าแล้วนะครับ ฝั่งด้านหน้าก็จะเป็นนี่แหละครับ ติดกับเซเว่นนะครับ แล้วก็โลตัสนะครับ ฝั่งนี้ก็ร้าน ขายอาหารกับข้าวเยอะเลยนะครับ ตรงนั้น ถนนเคหะร่มเกล้านะครับ ด้านล่างก็ มีที่พักผ่อนนะครับ เอาละครับสวัสดีครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับ ตึกสามชั้นสามนะครับ พาไปชมกันครับ ถึงชั้นสามแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศ ด้านหน้าตึกนะข้างๆตึกนะครับ ตัวนั้นก็เป็นตลาดสดนะครับ เป็นตลาดเกรียงไกรนะครับ อันนี้ก็มีโลตัสนะครับ มีเซเว่นนะครับ แล้วก็ มีร้านค้าร้านอาหารริมถนนนะครับ แฟลตเคหะร่มเกล้านะครับ สะดวกสบายนะครับ ด้านล่างก็มีพื้นที่ในการ นั่งเล่นพักผ่อนนะครับ เด็กๆก็สามารถออกกำลังกายได้นะ โอเคนะครับ ไปแล้วครับ สนใจเช่าห้องและซื้อห้องนะครับ โทรมาสอบถามได้ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า สอง หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า สอง หก แปด เก้า ดาวดินถิ่นเมืองเลยครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่แฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับ ตึกสี่ชั้นสามนะครับ พาไปชมบรรยากาศนะครับ ด้านหลังตึกนะครับ ช่วงด้านหลังตึกนะครับ ก็จะมี เลนไว้ออกกำลังกายนะครับ แล้วเป็นคลองนะครับฝั่งนั้น ด้านหลังก็จะเป็นคลอง น้ำนะครับ ฝั่งนั้นก็คือตึกหนึ่ง สอง สามนะครับเราอยู่ตึกสี่นะครับ มีลู่วิ่งออกกำลังกายนะครับ มีคลองน้ำนะครับ ไล่ไปนู่นก็ ตึกห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ บรรยากาศก็ ร่มรื่นดีครับวันนี้ สนใจเช่าห้องนะครับ หรือซื้อห้องนะโทรสอบถามดาวดินถิ่นเมืองเลยได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า สอง หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า สอง หก แปด เก้า นะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตึกห้านะครับชั้นสามนะครับ จะพาไปชมบรรยากาศนะครับ ด้านหน้าตึกนะครับ ร่มรื่นนะครับ ผมมีร้านค้า ขายผลไม้ร้านอาหารนะครับสะดวกสบายนะครับ แฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับผม สนใจเช่าห้องหรือซื้อห้องโทรมาสอบถามดาวดินถิ่นเมืองเลยได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า สอง หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สอง หก แปด เก้า สวัสดีครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ อยู่ที่แฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับ ชั้นห้านะครับ พาชมบรรยากาศด้านหลัง เป็นริมคลองนะครับ ด้านหลัง แล้วก็มี ถนนทำให้ออกกำลังกายด้วยนะครับ ที่จอดรถนะครับ กว้างขวางเลยนะครับ สนใจเช่าห้องนะครับ หรือว่าซื้อห้องก็โทรมาสอบถามดาวดินถิ่นเมืองเลยได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า สอง หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า สอง หก แปด เก้า นะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ รอให้บริการอยู่นะครับ